อีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องของพี่โดมที่จะไม่พูดถึงไปแล้วเรื่องความรัก
ครับพี่ ครับ
สีสันจัดจ้านมาก
<laughs> เดี๋ยวนะ <laughs> สีสันจัดจ้านมาก
เออเออ
ครับพี่
เมื่อตอนนั้นข่าวเยอะมากมายความหล่อก็จะมีสาวๆมาเยอะตอนนั้นวางตัวตั้งแต่ตอนโสดเลยสาวๆก็จะแบบโอ้มีข่าวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตลอดเวลาอืม
ครับ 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 เกเรแหละพี่ตามวัยเอาตรงๆเลยก็ผู้ชายเนาะเด็กผู้ชายวัยรุ่นแล้วก็มันก็มีชื่อเสียงมีเงินทองอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ธรรมดาไหมไม่ธรรมดาไม่ใช่เรื่องที่ดีแต่หมายถึงว่าการที่เห็นคนคนหนึ่งที่อยู่ใน position แบบนี้แล้วเป็นแบบนั้นอะผมว่าไม่แปลกหรอก เราเห็นเยอะฮะเมืองนอกนะฮอลลีวูดฮอลลีวูดมีเห็นเต็มไปหมด
อืม เออ อ่า ยันทุกวันนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะ
ใช่ครับจนหลุดโค้งไปเลยก็เยอะแยะอะไรเงี้ย
เออ
ผมรู้สึกว่าก็ดีนะที่เราท้ายสุดแล้วเราเข้าใจว่าแก่นของเรื่องนี้มันคืออะไรแล้วสุดท้ายเราเราก็คบคนหนึ่งแล้วก็แต่งงานด้วยกันมีชีวิตคู่แบบเป็นตัวเป็นตนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออมันก็ต้องหล่อหลอมแบบนี้เหมือนกันนะครับบางครั้งก็
อืม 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 อืม
ก็ไม่เคยซ้ายไม่เคยขวาเลยสุดท้ายก็มาแหกโค้งตอนแก่เงี้ยก็เห็นอยู่
อ่า <laughs> เด็กน้อยเนอะ <laughs> ตอนนั้นพอเรามองย้อนภาพตัวเรากลับไปเรารู้สึกยังไงบ้างโหเราก็ไม่ธรรมดาเนาะ
ครับ <laughs> ครับ
เรื่องของความรักของ
จริงๆก็ไม่อยากเอาเรื่องพวกนี้มามาพูดแล้วเหมือนกับว่าโอ้เป็นเรื่องภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยเลยผมว่ามันก็ไม่ใช่เพราะว่า
เออ เออ อืม
หลายครั้งมันก็ก็ก็เป็นเป็นความเสียใจกันอะไรกันอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ผมเชื่อว่าต่อให้ไม่ใช่คนที่อยู่ในสปอตไลท์หรือคนที่
เออเออ เออ
อยู่ในสื่ออะผมเชื่อว่าคนที่ทั่วไปอะ เผลอๆหนักกว่าผมอีกนะแต่แค่มันไม่เป็นข่าว
อ่ะ เออ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วของผมเนี่ยมันอาจจะ
ใช่ อยู่ในสื่อเนาะอืม
มันอยู่ในสื่อมันเลยเหมือนทุกคนก็รับรู้ปัญหาหรือเรื่องเหล่านี้ไปพร้อมๆกัน
อืม